เด้
ขาวันมาได้ไปเช็คว่าบาท 2 บาท 3 ที่เก๋ขายังว่า
เอา แม่วันไปไส ว้าย เลขเตะบ่ เอา แม่แต๋วเราบ่ทันแล้วอยู่ติ เด้ ว้าย หมดจังใดสิว่าสิปิดบุญข้าวสากจังสิดำ ฮะ ว่าสิดำบุญข้าวสากอยู่ หามันสิได้เกี่ยวยามใดดำบุญข้าวสากว่าซั่นเด้ <laughs> อ้าว ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพร อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน เช้าวันเสาร์ เช้าวันเสาร์ที่ 17 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำ เดือน 9 ปีมะโรง ตั้งใจกรวดน้ำรับพร นี่เฮียนล่างเล่าพุ่นล่ะ ได้นายกคนที่ 31 แพทองธาร ชินวัตร 319 แต้ม เอา นายกใหม่ก็สิไคอยู่ล่ะติ สิไคกว่านายกเก่าอยู่ล่ะ นายกเก่าบ่คือวะ บ่ได้เงินวอลเล็ต นายกใหม่เพิ่นว่าอยู่เด้ เพิ่นว่าเราจะมีกินมีใช้ ไปมักตาลาว่าเราจะมีกินมีใช้นี่ล่ะ แต่เมืองเฮาสิมีกินมีใช้เนี่ยตัว อย่าไปอยากได้อะไรถอเงินกู้เจ้าของ กู้มา 10,000 ได้ใช้เขา 30,000 เนาะ ทุกข์ตายละเฮา เอา ตั้งใจกรวดน้ำรับพร ดีกว่าว่ามีอยู่ละติ ผู้หญิงเป็นสิไคอยู่ละประเทศไทย สิได้ม่วนอยู่ละ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya
vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya,
iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca.